โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
วันนี้กลับมาอยู่กับผมในรายการ Walk Away Say Hi
Walk away say hi กับน้องพิมพ์เจ้า
กับไอโบครับ
วันนี้เราอยู่ที่วัดศรีมุมเมืองนะคะตำบลดอยสะอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เราจะมาอย่างที่นี่กันเนาะ
เราจะมาทำ activity
ฮะ
activity
ไอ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 
activity
ต้องพูดว่า activity นะคะ
อ๋อ activity ครับผม
ใช่
ช่างมุก activity ของพี่โบกันดีกว่าค่ะ งั้นเราไปติดตามชมกันเลยว่าวันนี้เราจะไปทำกิจกรรมทำ activity ที่ไหนในหมู่บ้านไทลื้อกันดีกว่า และพอเราเข้ามาในลานกิจกรรมที่ทางชุมชนเขาจัดไว้นะคะ ก็จะมีคุณป้าที่ขับเพลงซอให้พวกเราฟัง แล้วก็จะเป็นพิธีผูกข้อไม้ข้อมือนะคะ เป็นการผูกข้อไม้ข้อมือที่ให้ผู้เฒ่าผู้แก่มาอวยพรให้กับแขกแก้วที่มาเยือน และนี่ก็คือบ้านของไทลื้อนะคะ จะเป็นบ้านไม้ยกสูงที่มีห้องใหญ่ ก็คือห้องนอนที่ทุกคนจะมานอนรวมกัน และนี่คือมุ้งสีดำที่มีความพิเศษก็คือ สามารถมองทะลุจากข้างในแต่ข้างนอกไม่สามารถมองเข้ามาได้ ถ้าพูดถึงอาหารการกินนะคะ มาที่นี่หมู่บ้านไทลื้อไม่ต้องห่วงเลยล่ะค่ะ เพราะว่าจะมีกาดมั่วครัวฮอม ที่จะมีของกินต่างๆให้เราได้ลองชิมเยอะแยะเลยล่ะค่ะ
พูดครับ
สวัสดีนะคะน้องๆสวัสดีเจ้า เอ่อก็ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่บ้านตุ๊กตาไม้ในโหเนาะค่ะก็เราก็เป็นผู้ประกอบการโอท็อปนะคะแล้วก็เอ่อทำอ่าเป็นธุรกิจในชุมชนนะคะมาสิบกว่าปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนาะตั้งแต่สมัยในโหโจ๊กอภิสิทธิ์เมืองคอนะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็อ่าดำเนินกิจกรรมมาเรื่อยๆแล้วก็มาผนวกกับกิจกรรมการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะโดยมีทีมวิจัยของ ซี อี พี เนาะเปิดมาส่งนักวิจัยมาให้ความรู้เราเนาะจนกระทั่งว่าเอ่อจาก สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเราทำเฉพาะ ที่บ้านขายส่งมีงานโอท็อปที่ไหน
สวัสดีเจ้า และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ฐานเพ้นตุ๊กตาไม้ในโถ แล้ววันนี้เราจะปามาพอว่าจะมีวิธีการทำจะได้ แล้ววันนี้เราจะลองทำของแท้กันเลยเนอะอันมาดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะนี่ตุ๊กตา นี่วันนี้เราจะลองทำอันนี้กัน บอกว่าเราจะทำได้เหมือนเขาก่อน ขอกำลังใจด้วยเนอะ เสร็จแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะเอาฮือปีเขาไปแบกเคลือบเงาก่อนเนาะ สวยก่อนงามก่อนพอจะสู้ของเขาได้ก่อน <laughs> เนี่ยค่ะทุกคนอยากมาลองเพ้นตุ๊กตานะ มาได้เนอร์ที่บ้านไทยเรืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ นี่ เดี๋ยวเราจะไปเล่นดานต่อไปกันแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันเนอร์บ๊ายบาย
งั้นเราลองไปดูทางฝั่งของพี่โบกันดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้ไปสร้างความวุ่นวายอะไรให้เขาอยู่
สวัสดีครับ วันนี้เฮาก็มาอยู่ตี้ทุ่งนาไตรใต้ฟ้าเมืองลวง เป็นเหมือนเศรษฐกิจพอเพียงเกือบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
จะแฝดหรือเปล่านะครับลูกใหญ่
ครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่เก็บไข่เป็ดนะครับ ก็ทุกคนตื่นเต้นกันมากครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาค้นหาไข่เป็ด เราจะดูออกได้ไงครับ ว่าอะไรคือไข่เป็ดอะไรคือไข่ไก่ครับ ไข่เป็ดสีขาวครับ ไข่ไก่สีเหลืองครับ เราวันนี้เราจะมา
อันนี้มันจะแดง
หาไข่เป็ดกันนะครับ
มันจะกลมเลยอ่ะใช่ไหม
แปดนาที
ซึ่งผมต้องบอกก่อนครับ ลักษณะของการวางไข่ของเป็ดนะครับ เป็ดจะมีตัวหนึ่งมาวางก่อน แล้วก็ตัวอื่นที่เห็นเนี่ยเขาก็จะสามารถมาวางต่อกันเป็นกลุ่มเรื่อยๆนะครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะของไข่เป็ดที่เพิ่งคลอดคลอดมา ถ้าเขาถามว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนนะครับสะสละไอไม่เป็นไรครับ นี่จะเป็นหม้อที่ใช้ในต้มไข่ครับที่คุณลุงเขาได้เตรียมไว้รองรับในการต้มไข่นะครับ แต่ตะกี้อย่างที่เห็นครับ เราเล่นมุกไข่จนลืมเอาไข่มาครับ เพราะฉะนั้นกลับไปเอาครับ
นี่นะคะเรากำลังท
ตอนนี้ตอนนี้เราเจอไข่แล้วครับ
นี่นะฮะไปล้างก่อนที่จะต้มนะครับ เพราะว่าคงไม่มีใครทานแบบนี้เนาะ
ภารกิจตอนนี้เราคือ รออีกทีมหนึ่งล้างไข่เสร็จแล้วเราก็ไปขโมยไข่เขาครับ นิสัยไม่ดี
น่ากิน
ตอนนี้เราก็จะลองนำไข่ลงมาต้มเป็นเวลา แปด นาทีนะครับ แล้วเราลองมาชิมกัน จากประสบการณ์ที่ผมได้กินไข่เป็ดมาในชีวิตของผมเนี่ย ต้องบอกว่าที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น ทั้งอร่อย หอม หวาน มัน และที่ทำให้อร่อยยิ่งกว่านั้นคือ เราไม่ได้ทำอะไรเลย เราไปเอาของเขามา
อร่อยไหมกินของฉันแล้วอร่อยไหม
กินไปเยอะๆเลยมันจะถึงไหนที่เอง
โอ้โห
คงไม่ชนหรอ
เลี้ยงของไข่
อันนี้ไข่มันสดลูกไข่สดและไข่เออเป็ดมันไข่เป็ดอินทรีย์
แกะแบบธรรมดาได้ไหมครับ
อร่อย
แต่ว่ามันเป็นไข่ใหม่ไงมันจะแกะยากหน่อย
เย้ ไปได้กันพ่องค่ะกับกิจกรรมที่เราไปทำมาวันนี้ ไอ้โบ้ว่าอะไรพ่องค่ะ
ของไอ้ม่วนสุดๆ เดิน
อืม
ตะลุยนะ เก็บไข่เป็ด
อืม โดเก็บไข่เป็ด
ไข่ห่าน
โด
เออ
ของน้องไปเพ้นตุ๊กตามานี่ แล้วก็กับข้าวตอนการโม่นี่ลำขนาดเลยผัดไทยเบิ้ลไปสองขนมวงสอง
ของไอ้สาม
น้ำ ฮะน้องนี่สู้ไอ้โบ้ได้แน่นอนให้ไอ้โบ้กินขนาดนี้นะเจ้า
บ่ได้ โอ้ได้หรอก
และไข่นะ อยากมาแอ่วที่นี่นะ หมู่บ้านไทยลื้อตำบลลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ น้องจะทิ้งไลน์ contact ไว้ข้างล่างนี้นะคะ และสำหรับวันนี้ น้องพิมพ์กับไอ้โบ
ไปแล้วกัน
ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า